ใครที่ไม่ดื่มนม ใครไม่ชอบดื่มนม ใครไม่เคยดื่มนม ตัวเล็กตัวเล็ก
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับเข้าสู่รายการ Running into the Game World นะครับวิ่งเข้าสู่โลกของเกมนะฮะ เราก็มาอยู่ใน part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้อันนี้ผมก็อัดมา 3-4 รอบแล้วเนี่ยซึ่งเกิดปัญหามากมายนะฮะในการอัดแต่ มันไม่ได้เกี่ยวกับโปรแกรมอัดนะครับซึ่งมีคนโทรมาบ้างละ มันหลุดบ้างละเกมหลุดบ้างก็เป็นอย่างนี้ฮะ
What does she mean?
หลังจากที่เรากำจัด
Something about a philosopher's stone and selecting DNA.
ไอ้วุ้น ดำไปแล้วนะเอ้ยไม่ใช่อุโรโบลอส
Doesn't matter what she says, she's just a terrorist. End of story.
นะครับ
We can't risk Uroboros getting out of here and infecting people.
แล้วก็ มาลุยต่อ
Let's go take care of business.
ตา มหาเอ็กซิล่ากับจิลวาเลนไทน์ จิลคุณอยู่ไหน ถ้าคุณอยู่แถวนี้ โปรดส่งใจมาให้ผมด้วย เปิดเยส เยส
Come on!
ปะ
Roger.
มอน คุณจะสังเกตนะไม่มีโปรแกรม Bandicam อยู่ข้างบนนะครับปกติจะมี www Bandicam ขึ้นนะฮะ ขึ้นอยู่ข้างบนหัวของคลิป อันนี้ผมก็ใช้ลองทดลองนะครับเป็นโปรแกรมทดลองที่ผมเอามาใช้โปรแกรม Flap นะครับซึ่งถ้า cast เกมนี้เสร็จเมื่อไหร่ผมก็จะเปลี่ยนเป็นโปรแกรมนี้ฮะซึ่ง part นี้ก็จะเป็นพิเศษหน่อยก็ นะ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นโปรแกรมนี้ โอเค มาลุยต่อ ครับ ว้าย วันนี้เหนื่อยยังไงไม่รู้อ่ะเพลียๆง่วงๆครับ ง่วงทุกวันแหละ ครับ ปึ๊บ นี่เราสองคนตอนนี้มี5 นัดเหมือนกันแล้ว เทพเท่ากันแล้ว เทพเท่าสุวรรณ ซึ่ง part นี้จะสังเกตว่าเดี๋ยวเราพกหัวปีมาด้วย เราเอามายิงหมานะฮะ หมาแถวนี้แหละ ไป ฮึบ เฮ้ย ทำไมอ่ะ ข้างยาเนาะอุ้ยยิงไม่โดนโอ้โหฝีมือตกไม่ได้เล่นไม่ค่อยได้เล่นนาน แบบ ผมไม่ได้แคกนานนะครับมาลง มันก็เลยเป็นแบบนี้ ดังผลงาน ที่สัตว์อุ้ยเชี่ย เดี๋ยว นั่น เนวัดดาว อุ้ยยัดโด กูขอนี่บ้างละอีเนอะอีเนอะ อ๋อจิก แม่งเอ้ย ข้างหน้าเดี๋ยวผมจำได้มันมีแมลงครับ มีของอะไรเก็บบ้างปึ๊บ มี ศูนย์ ครับ
Come on!
เสียว่ามา เก็บไป
Come on! You grab it.
ปึ๊บ you credit ไม่เก็บหรอกเฮ้ยเก็บก็ได้วะ เดี๋ยวโอเค ปึ๊บสองนัดก็เอาไป ของเนี่ยอ๋อกระสุนไฟฟ้าครับไม่เอาครับ ไปครับ ไม่ได้เดี๋ยวมี แมลงปอร่วงมา อุ้ยไม่ดีการ์ดทำหอยอะไรแล้ว reload โอ้ ดีการ์ดก็โกยดิ ไป เฮ้ย แม่งอยู่ข้างบนเหรอ อยู่งั้นครับไข่มันอยู่งั้น เดี๋ยวนั่น นักเลงมา เฮ้ยไข่ไม่ร่วง เย็ดโด เดี๋ยวแม่งร่วงใส่หัวแล้วรู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เฟืองแน่นอน แม่งจะหลบอยู่ทำไมเล่า ออกมาออกมายิงขาก่อนเลย ปืนแรงขนาด ปืนแรงขนาดแท้ เดี๋ยวใจเย็นดิโอ้โหแม่ง วิ่งมาเลยเหรอ มา เข้ามา ใจเย็นครับอย่าเพิ่งข้ามไปอุ้ยเชี่ยเอ้ยทำไมมันเซขนาดนี้โอ้ไม่อยากให้เชื่อแม่งขนาดนี้เลยวะลุกขึ้นมามึงลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาดิ ไม่ลุกครับ อุ้ยไข่แม่งอยู่เหนือหัวเราเชี่ยหาย โอ้ไข่อยู่ข้างบนไปเถอะ
Come on!
ลั่นปืนกลอย่างเดียวนะฮะตอนนี้เดี๋ยว เก็บสลึง เฮ้ยเย็ดเฟอร์ โอ้โน เย่เย่เย่ โอ้โอ้ยยิงไม่โดน ตั้งใจเล็ง ตั้งใจทำให้ ยิงให้โดนนั่นไง ดินทุรนทุราย เฮ้ย เฮ้ยมีไข่ เตรียมปืนแล้ว เฮ้ยเย็ดเชอร์ โอ้ยสัตว์ มึง ไอ้เหี้ย อี พากูตกใจ <coughs> สุดจะช็อกเลย กระสุนเต็มหมดละ จุ๊บ ไม่ต้องเก็บอะไรมากมายฮะ นี้อ๋อ PSG1 ไป เปิดไอตัวเลื่อนครับ ลิฟต์เลื่อนมันจะพาเรา นำพาสู่อาเซียน ไอ้
Come on!
มอน มาแล้วโอ้ นักเลงเทวดาไงวะ ใหญ่มาจากไหนมึง ใหญ่มาจากไหนมานี่ รู้เรื่องแน่ไอ้อ้วนมึงยืนอยู่งั้นแหละมึงยืนหัวโดอยู่เฮ้ยเชียเลื่อนเร็วเลื่อนเร็ว จะเลื่อนเร็วไปไหนเนี่ย โดดมาโดดมาดิโดดมา <laughs> มันก็ฉลาดนะมันถือกระบองยามแล้วเห็นปืนอยู่ในมือเราอย่างเงี้ย พุ่งมาเฉยเลย ทำไมครับคุมเหรอคุมเครื่องใช่ไหม ได้ ไป เราโดดไปก็ได้นี่หว่า อ๋อไม่มีใครคุมครับเดี๋ยวเอาหยุดหยุดเครื่องทำไมเราไปต่อสิ เผลอไปกดหยุด อีโล่ คิดว่ามึงเป็นกัปตันเหรอกัปตันอเมริกา ข้าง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 กระเทยอยู่ข้างๆ เข้าใจไหมโอ้โห มาแล้วเราก็ต้องไป let's go alright let's go round เฮ้ย ออกมาอีกดิ ไป โอเค thank you กล่อง ช็อตกันเชื่อว่า
Come on! You grab it.
ก็พวกเราก็คงจะรอภาค6อยู่นะ จริงๆหรือเปล่าภาค6นี่ Xbox ออกแล้ว PS3 ออกแล้ว PC ยังไม่ออกนะครับ ซึ่งพวกเราก็เป็นพวกที่ชอบเล่นเกม PC นะ ที่บ้านไม่มีตังค์อะประมาณนั้นเฮ้ยไม่ใช่ เกม PC ไม่ใช่เกมคนไม่มีตังค์ทั้งหน่อยครับ อุ้ยเชื่อว่ามึงยืนหัวโดยมันยิงไงวะ โอ้ยสัตว์เอ้ยเลิกยิงได้ยังเลิกยิงได้ยัง ห้องฉายาหัวปีเหรอ มีอะไรครับยิงไม่ตายอ่ะสักอะไรครับอาจารย์คง คงจะตายไวกว่านี้ มันยังอยู่ครับมันยังอยู่ให้เราหลบมาตรงนี้เฮ้ยยุบแม่งเล็งหัวปีอยู่เลย อุ้ย ไม่โดนหรอกไม่ได้กินกูหรอก นั่นมาอีกแล้วโอ้ยบางมือหัวปีแกปลูกหัวปีขายเหรอ เล็งยังไม่โดนเลยรู้ไหมพ่อแม่มึงสั่งเสียงมา เรียนมาทำอย่างนี้มึงไปปลูกหัวปีไป ปืนกลแทบไม่ได้ใช้เลยปะ มาเร็ว Come on let's go out ไม่ระเบิดเลย ระเบิดไม่มีเลย โอ้
Come on!
เตรียมถีบแบบ งัดเลยครับ ถีบแล้วงัดถีบแล้วงัดโอ้ยแม่งแม่งงัดเราก่อน นั่น ยิงพวกตัวเองทำไม เฮ้ย RPG เย็ดเค โอ้ โอ้ หลบคนหลบคน RPG อยู่นั่น หลบก่อนตายยังวะ เย็ดเคใช่ว่ายิง